มีไซส์ 11 และ 13 นิ้ว 11 นิ้วใส่ได้ตั้งแต่ iPad mini 7.9 13 นิ้วใส่ได้ตั้งแต่ iPad Pro ทั้ง Gen 3 Gen 4 ดีไซน์เป็นแบบมินิมอลสวยเรียบ ด้านใน Organize ของได้ดี match look ง่ายได้ทั้ง Day และ Night สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามีรุ่นใหม่มาแนะนำกันอีกแล้ว วันนี้รุ่นใหม่ของเรามีชื่อรุ่นว่า Drew DREW นั่นเองนะคะ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยได้ inspiration มาจาก Packaging Design เอ๊ะ ยังไง อย่างด้านหน้าเนี่ยดูเรียบนะคะ แต่ด้านข้างจะมีเทคนิคการพับให้ดูมีมิติ เหมือนกับ detail การพับกล่องด้านข้างนั่นเองค่ะ ซึ่งดูเก๋มาก อย่างรุ่นนี้นะคะยังสามารถ organize ของได้เยอะเหมือนเดิม เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันดีกว่าว่าของจริงเป็นยังไง ตัวกระเป๋าด้านหน้าเนี่ยจะมีล็อกกระเป๋าซึ่งทำจากหนังเช่นเดียวกัน เปิดมาเป็น magnet นะคะ ตัวนี้ก็สามารถ protect ของในกระเป๋าได้ดีเช่นเดียวกันค่ะจะมีทั้งช่องซิปแล้วก็ช่องใส่ของช่องนี้เป็นช่องที่พิเศษมากๆ เพราะว่าเราทำออกมาสำหรับใส่ iPad โดยเฉพาะเลยนะคะ หรือว่าจะเป็นพวก Galaxy ที่เป็นแท็บเล็ตนั่นเองค่ะ ยังมีช่องใส่ของกระจุกกระจิกอีก 4 ช่องนะคะ อาจจะเอาไว้แบ่งแยกของเหมาะกับคนที่ชอบ organize ของ ฝั่งนี้จะเป็นช่องซิปนะคะเผื่อเอาไว้ใส่ของสำคัญ ซึ่งช่องซิปที่เราทำออกมารุ่นนี้เนี่ยค่อนข้างใหญ่พอสมควรเลยนะคะ เหมาะกับคุณผู้หญิงที่มีของ 180 อย่างค่ะ แล้วก็ได้ภาพลักษณ์ที่ดูเรียบเนียบเป็นแบบ perfectionist แต่จริงๆแล้วของเยอะมาก ใบนี้ผลิตจากหนังวัว Nappa Leather นะคะ เป็น texture matte ให้ feeling ผิวสัมผัสแบบ smooth touch แอร์มั่นใจว่าทุกคนเนี่ยต้องชอบแน่นอน เพราะว่าของจริงคือดีมาก สวยเนียบมาก Drew มาใน 2 ไซส์นะคะ มีไซส์ 11 นิ้วและไซส์ 13 นิ้วค่ะ อย่างรุ่นนี้นะคะเป็นไซส์ 11 นิ้ว เดี๋ยวแอร์จะมาลองใส่ของให้ดูว่าสามารถใส่อะไรได้บ้าง นี่ก็เป็นของที่แอร์ใช้จริงๆในชีวิตประจำวันนั่นเองค่ะ เปิดมาอย่างแรกเลยเนี่ยนะคะแอร์ขอเลือกใส่ รุ่นนี้เขาสามารถใส่เป็นพวก iPad mini ได้กับช่องใหญ่ด้านข้างใส่เป็นแนวนอนเลย ถัดมาจะเป็นพวก accessory ต่างๆนะคะ วันนี้เลือกมาจะเอามาใส่ช่องซิปเพราะเขาบอกว่าสามารถ protect ของได้ เสียบลงไป ช่องอื่นๆเนี่ยนะคะเราสามารถ manage ของได้เลย ใส่เป็นพวกแป้งพับ ลิปสติกนะคะ สเปรย์แอลกอฮอล์หรือจะเป็นเจลก็ได้ ยังมีช่องเหลืออีก เพราะว่าช่องเล็กเนี่ยเรามีทั้งหมด 4 ช่องด้วยกัน แอร์ก็เลือกใส่โทรศัพท์นะคะ อีกหนึ่งช่องเราจะใส่เป็นมาสลงไป นี่ กระเป๋าเป็นระเบียบมาก ต่อมา สามารถใส่สมุดขนาด A5 ได้ และกระเป๋าสตางค์ใบใหญ่เสียบลงไปได้เลยค่ะ ปิดเก็บจบเรียบร้อยนะคะ ทรงกระเป๋าไม่เสียด้วย เพราะว่าด้านข้างที่เขาออกแบบมาเนี่ยยังสามารถยืดหยุ่นได้เล็กน้อยสำหรับไซส์นี้นะคะเป็นไซส์ 13 นิ้ว ซึ่งแน่นอนว่าสามารถใส่ของได้เยอะมากกว่า รุ่นนี้พิเศษเลยสามารถใส่ iPad Pro ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาลองใส่ดู มีช่องสำหรับใส่ iPad Pro โดยเฉพาะเลยนะคะ แล้วก็ยังมีช่องแยกเหมือนเดิมค่ะที่สามารถ organize ของได้ใส่พวกเครื่องสำอาง สเปรย์แอลกอฮอล์นะคะ มาสหรือว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือ รอบนี้เนี่ยนะคะเรามีช่องซิป เพราะฉะนั้นเราสามารถใส่ accessory หรือว่าของที่เราอยากจะ protect ได้นั่นเองค่ะ ใส่ลงไปเลย เท่านั้นยังไม่พอรุ่นนี้เนี่ยนะคะนอกจากเขาจะสามารถใส่สมุดขนาด A5 ได้แล้วเนี่ยเขายังสามารถใส่ขนาด A4 ได้ ใครที่ชอบอ่านนิตยสารนะคะ ใส่ลงไปได้เลย ปิดท้ายด้วยกระเป๋าสตางค์ใบยาว perfect มาก เพราะว่าทรงกระเป๋าไม่เสียด้านข้างยังสามารถขยายได้อีกนะคะ เรียบร้อย ปิดกระเป๋า แล้วก็ออกไปทำงานได้เลยจ้า ใครที่คิดไม่ออกเนี่ย ใบนี้สามารถ match ได้หลายลุคนะคะ ไม่ว่าจะเป็น formal casual หรือว่าออกไป hang out กับเพื่อน เอาเป็นว่าเดี๋ยวแอร์ลองมา matching ให้ดูกันดีกว่า ลุคนี้มันจะออกเป็นกึ่งแบบ girl boss นิด ๆ เลือกถือกระเป๋าสีลินินเข้ากันกับตัวสี blazer เลย แต่ถ้าเกิดแอร์จะไป hang out กับเพื่อนเมื่อไหร่นะคะ blazer ออก เราจะเลือกใส่ พวกเข็มขัดหรือ accessory เพิ่มเติมได้นะคะ เติมเข็มขัดเพื่อให้ลุคดูมีความเปรี้ยว มีความซ่ามากขึ้นเนาะเรียบร้อย ถ้าเป็นลุคแบบนี้นะคะแอร์ก็จะเลือกใส่ต่างหูที่ใหญ่นิดนึง เพื่อแบบเป็นจุดเด่น แล้วก็เลือกถือกระเป๋าสีแดง ก็จะเป็นลุคออกไป hang out เก๋ๆ นี่ แต่ถ้าเป็นสาวสายหวานอย่าเพิ่งตกใจนะคะ สายแบบ perfectionist เลยเนี่ย จะเน้นเป็นแบบเสื้อคอเต่าแขนยาว ลุค smart เลย กับกางเกงทรงกระบอกนะคะ matching กันแบบนี้ แล้วก็เลือกใส่เป็นรองเท้าส้นสูง หรือจะเป็นรองเท้าที่เป็น square shape หัวตัดได้เลย match คู่กันกับกระเป๋าสี camel ลุคนี้ very good ค่ะ รุ่นนี้เรามีให้เลือกทั้งหมด 4 สีค่ะ คือสี Russet Linen Dust แล้วก็ Camel ซึ่งสี basic แบบนี้เนี่ยนะคะ ไปได้กับทุกลุคคลุมโทนได้ทุกลุคจริงๆค่ะ